สวัสดีค่ะ วันนี้ตามใจเราจะมาอัปเดตผักที่ปลูกไว้ริมระเบียงนะคะ ช่วงนี้ห่างหายไปก็ไม่ได้อัดคลิปอยู่ค่ะ เพราะว่าทำงานเพิ่มค่ะ เขาให้ไปช่วยงานเพิ่มค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แต่วันนี้จะมาอัปเดตผักที่ปลูกไว้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ผักแพรว อันนี้เราเด็ดยอดตัดยอดมาเสียบเขาเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นกระถางเก่าเขาค่ะที่ซื้อมา ที่เคยลงคลิปไปค่ะ เขาก็เริ่มโตขยายมาได้สองกระถางแล้วค่ะ อันนี้ก็ตำลึงตำลึง ตำลึงเราตัดแต่งยอดเก่าเขาใบเก่าเขาค่ะ แล้วเอาเขาไปกินแล้วก็เขาเริ่มมีใบแก่ๆเหลืองๆช่วงอาทิตย์ก่อนๆร้อนมากค่ะ ใบเขาเฉาก็เลยตัดเข้าใหม่ แล้วสองวันมานี้ฝนตกดีเขาก็เริ่มแตกยอดมาใหม่แล้วค่ะเนี่ยค่ะ ก็แตกมาเยอะอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แตกมาก็แตกใหม่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระชายค่ะ นี่ค่ะกระชาย เนี่ยให้ดูมีหน่อออกมาแล้วนะคะ แดงๆค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เมล็ดผักอะไรอีกไม่รู้ขึ้นแซมมาเต็มเลย มีผักชีด้วย เพราะเราใช้ดินเก่าปลูกค่ะ มันก็เลยมีเม็ดผักเก่าๆเหลือตกค้าง เขาก็งอกขึ้นมาเนี่ยด้วยค่ะ แม้ผักชี ผักชีไทย ผักชีลาว งอกมารวมกันอันนี้กระถางนี้ขิงนะคะ ปลูกขิงเอาไว้แต่เขายังไม่งอกค่ะ แล้วก็อันนี้กระเพราค่ะ กระเพรา นี่ค่ะ นี่ก็กระเพราเหมือนกัน ส่วนอันนี้โหระพา นี่ค่ะ ที่เราย้ายออกมาปลูกกระถางค่ะ เขาใบเขาไม่ค่อยสวย ใบหงิกงอเขาโดนแมลงกินค่ะ แมลงตัวเขียวๆขาวๆค่ะ เขากินเต็มเลยยังไม่ได้มาดู ไม่ค่อยได้มาดูเขาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวเล็กๆนะคะ เขามากินยอดกินใบอ่อน ทำใบผักเราเสียหายเยอะเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวก็มาดูอีกทีค่ะว่าจะทำยังไง แล้วก็อันนี้กระถินค่ะ กระถินสามต้นรวมไว้ในกระถางเดียวกันค่ะ นี้ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วยที่เคยถ่ายไว้ให้ดูตอนนั้นหน้าหนาว อากาศไม่ดี ใบเขาเหี่ยวเฉาแล้วก็โดนลมพัดแตกเสียหายหมดเลยค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มมีสุขภาพดีขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหมใบเขียวสวยเลย นี่ ใบเขาใช้ทำอาหารห่อขนมห่อทำห่อหมกได้นะคะ เพราะเป็นต้นกล้วยที่กินได้ค่ะ บางพันธุ์กินไม่ได้นะคะ แต่พันธุ์นี้กินได้ค่ะ แล้วก็มาให้ดูอีก อันนี้เป็นกระถางที่ปลูกหัวข่าค่ะ ข่าที่เราเคยแช่น้ำไว้นะคะ ซื้อมาแล้วก็มาแช่น้ำไว้จนเขาแทงหน่อขึ้นมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมมีหน่อแล้ว นั่นก็อีกหน่อหนึ่ง นี่ก็อีกหน่อหนึ่งนี่ค่ะ หน่อเห็นไหม ก็มีเพิ่มขึ้นมาแทงหน่อเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ กับการปลูกข่า <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นกะเพราแดงค่ะกะเพราซื้อมาจากร้านดอกไม้ที่นี่ค่ะ แต่เขามีกลิ่นหอมเหมือนกะเพราคล้ายๆกะเพราบ้านเรานะคะ แต่จะอ่อนกว่าหน่อยนึง แต่รสชาติก็ใกล้เคียงนะเห็นไหมคะใบแล้วก็ขึ้นโตดีด้วยมีอยู่สองต้นเองนะ แต่ก็พุ่มใหญ่อยู่ ก็โอเคได้กินได้ทำกะเพรากิน รอกะเพราไทยไปก่อน ก็กินของฝรั่งนี่แหละค่ะ อันนี้ก็อืมขึ้นช่ายไทยค่ะ ซื้อกำเข้ามาแล้วก็ตัดเอาใบเอาก้านอ่อนๆเข้าไปกินที่เหลือแล้วก็มาชำให้รากเขาออกแล้วเราก็มาปลูกค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดที่เราโรยเอาไว้ค่ะ ก็งอก อันนี้เป็นขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ ที่ก้านแข็งๆยาวๆนะคะ ที่เราเอาก้านมาทำอาหารมายำกิน แล้วก็เอาต้นโตเข้ามาแช่น้ำออกรากก็ปลูกเหมือนเดิม นี่ผักชีฝรั่ง ก็กำลังโตค่ะ ใบชะพลูใบชะพลูก็กำลังแตกยอดออกมาใหม่ เนี่ยค่ะ ก็เก็บเขาไปกินอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้งามไปกว่านี้สักทีเนี่ยค่ะ แต่เขาก็ยังดีที่มีให้เรากินอยู่เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะต้องบำรุงเขาหน่อย เพราะว่าใบเขาแห้ง ไม่รู้ว่าเป็นขาดสารอาหารอะไรหรือเปล่า หรือว่าโดนแดดเผาก็ไม่รู้นะคะ เพราะช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วแดดร้อนมากค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้กับขิงนะคะ เนี่ยขิงค่ะ ขิงตะไคร้ปลูกสามต้นนะคะ แต่ว่างอกมาแค่หนึ่งต้นค่ะ อีกสองต้น ต้นเขาเน่าค่ะ ก็เลยเหลือต้นเดียว อันนี้ใบบัวบกค่ะ อันนี้ ชอบมากๆ เห็นไหมคะ อันนี้เราปลูกในกระถางใหญ่ เราซื้อเข้ามาเพิ่ม กอนนะคะ กระถางหนึ่งเราไปซื้อมาจากร้านดอกไม้ ซื้อมาปลูกเพิ่มหนึ่งกระถาง ที่เหลือเป็นอันเก่าค่ะ สวยงามมาก ใบเขากินสดๆนะคะ กับลาบกินกับข้าวนะน้ำพริก อร่อยสุดๆค่ะ อันนี้ก็เป็นผักแว่น ผักแว่น เอ่อ ผักแว่นฝรั่งค่ะ รสชาติเหมือนผักแว่นบ้านเราเลยนะคะ แต่เป็นของฝรั่งค่ะ เนี่ยเขาออกดอกแล้ว ตามจริงเด็ดใบเขากินได้นะคะ แต่ยังไม่อยากเด็ดเพราะว่าเขายังไม่เป็นพุ่มใหญ่สวยอยากเก็บเขาไว้ อีกสักหน่อยแล้วก็มาเด็ดให้เขาแตกใหม่ค่ะ เพื่อนให้เมล็ดมาแล้วก็มาปลูกไว้ แต่เขาขึ้นดีนะคะ ขึ้นเร็วด้วย อันนี้ก็เป็น แคค่ะ แคแดง มีสองเมล็ด แต่อีก เมล็ดหนึ่งเล็กนิดเดียว ท่าทางจะไม่รอดค่ะ และอีกต้นเนี้ยก็ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยค่ะ มันขึ้นมา ก็คอยดูว่าจะรอดหรือจะไป ก็จะได้รู้ว่าต้นอะไรถ้าเขารอดนะคะ นี่ก็ขึ้นช่ายอีกค่ะ ขึ้นช่ายไทย เหมือนเดิมค่ะ กินแล้วก็เหลือก็มาเสียบมาชำค่ะ จะได้ไม่ต้องซื้อเข้าไปบ่อยนะคะ ก็นี้ก็ผักปลัง ผักปลังนี่ค่ะ นี่ก็ซื้อมากิน แล้วก็ เอาก้านเขาเสียบลงดินค่ะ แล้วเขาก็แตกออกมาใหม่เห็นไหมคะ มียอดใหม่แตกออกมา ตอนแรก ยอดเขามี เออก็ จริงๆแล้วก็เอายอดเขาเสียบนะ แต่ว่าหมายถึงว่าเนี่ยค่ะ ยอดอันเนี้ยมันแตกออกมาใหม่ อันเนี้ยเป็นยอดเก่าเขาที่เราเอา เด็ดเขามาเสียบค่ะ แต่ส่วนอันเนี้ยเราเด็ดเอายอดเขาออกไปกิน แล้วเราเอาต้นโคนเขามาเสียบ เขาก็แตกออกมาใหม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนา ผักบุ้งนา ผักบุ้ง บ้านเนี่ยค่ะ ซื้อมาเหมือนกัน ก็มาแช่น้ำไว้เพราะเขาออกรากแล้วก็เลยเอามาชำ เขาก็แตกยอดออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยด้วยค่ะ อันนี้ก็นิดนึง ต่อมาก็เอ่อแมงลักค่ะ แมงลัก ที่เราปลูกไป ตอนนั้นนะคะ เป็นเบี้ยเล็กๆ ตอนนี้ก็เอามา ย้ายเข้าใส่กระถางใหม่ก็โตแล้วนะคะ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ ช่วงนี้ก็สวย ช่วงนี้ไม่ค่อยสวยค่ะ เพราะโดนแมลงกินอีกแล้ว ต้องมาดูแล ช่วงนี้งานเยอะค่ะ เลยไม่ค่อยมาดูแลต้นไม้ เท่าไหร่ รดแต่น้ำอย่างเดียว แต่ดีที่สองวันนี้ฝนตกก็เลยเออ ไม่ต้องรดน้ำแล้วค่ะ อันนี้ดอกไม้ แล้วก็อันนี้เป็น ผักขมค่ะ ผักขมแดง เห็นไหมคะ กำลังโต นี่ก็เหมือนกัน นี่มีสองกระถาง แต่เนี่ยแมลงเริ่มจะมากินอีกแล้ว ยังไม่ทันโตถึงไหนเลย เริ่มมาแล้ว ต้องจัดการ เดี๋ยวขอมาดูก่อนมีเวลาตอนไหนนะคะ นี่ค่ะ ต้นใบ เขาเรียกต้นอะไรนะ ลืมชื่อนึกไม่ออก ถ้าเกิดเราได้สี่ใบห้าใบหกใบเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ก็เลยเก็บเขามาปลูกเฉยๆไม่รู้ว่าเขาจะฟลุกขึ้นมาให้สี่ใบห้าใบหกใบไหมนะคะ ก็ลองดู เขาก็มีแค่สามใบตอนนี้ค่ะ ปลูกไว้ ดีกว่าไปมันไปขึ้นสนามหญ้าเราไม่มีสนามนะคะ ก็เลยเอามาปลูกใส่กระถางดู เป็นการชอบส่วนตัว แล้วก็อันนี้ก็แมงลัก แมงลัก แมงลักค่ะ อันนี้ฝรั่งค่ะ ฝรั่งกิมจู แบ่งไปให้เพื่อนแล้วสองกระถางก็เก็บเอาไว้ปลูกเองด้วยค่ะ ปลูกแบ่งเอาไว้สี่ต้นเนี่ยค่ะ พอดีวันนี้เพื่อนก็โทรมาขออีกสองต้นแล้วค่ะ สงสัยจะได้เหลือไว้แค่สองต้น เพื่อนก็อยากได้ก็เลยจะให้เขาค่ะ เขามีสวน เราไม่มีเรามีแต่กระถาง ก็ต้องปลูกในกระถาง แล้วก็มาอีกแมงลักอีก อันนี้เป็นโหระพาค่ะ แมงลัก อันนี้ชะอม ชะอมมีสองต้นนะคะ สองเมล็ด แต่เมล็ดนี้ถ้าทางจะไม่รอดคงจะไปแล้วค่ะ อันนี้ก็มีเนี่ยค่ะ มีต้นเล็กๆ กว่าจะขึ้นมาได้นะคะ เขาแบบเราก็ลุ้นจนทรมานมากเลยค่ะ กลัวเขาตาย อันนี้เป็นใบบัวบกนะคะ เมล็ดก็ร่วงอยู่กับดินเก่าอะค่ะ เพราะว่าดินเก่าเราเก็บไว้ ของปีที่แล้ว ที่เม็ดเก่าๆค่ะ เขาร่วงแล้วก็เอาดินเก่ามาปลูก เขาก็ขึ้นมาเองนะคะ นี่อันนี้กระถินเนี่ยหยอดไว้เก้าเมล็ด เขาก็ขึ้นทุกต้นเลยนะคะ เก้าเมล็ดเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องแบ่งสรรจัดให้เพื่อนเหมือนกันค่ะ เพราะเราก็มีอยู่แบ่งๆเข้าไปค่ะ ปลูกเยอะแล้วก็ไม่มีที่ค่ะ อันนี้ก็ใบบัวบกเหมือนกันค่ะ อันนี้ที่จริงที่ซื้อมาจากซอง มันเป็นผักชีฝรั่งนะคะ เราก็ปลูกไว้นานมากกว่าเขาจะงอกมา แล้วก็มาดู เอ้าทำไมโตมาใบเขาเป็นแบบนี้ มาดูเป็นว่าเริ่มโตขึ้น มันเป็นใบบัวบกนะคะ มันไม่ใช่ผักชีฝรั่ง เราโดนหลอกหรือเราปลูกผิดหรือเปล่าก็ยังงงอยู่ค่ะ งงมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางระเบียงอีกต่อไปนะคะว่ามีอะไรบ้างข้างหลังนี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นตะไคร้ค่ะ เห็นไหมเริ่มแตกกอเพิ่มขึ้นมาแล้ว ตะไคร้กระถางนี้นานแล้วนะคะ ปลูกพร้อมกับต้นมะกรูดต้นนี้ค่ะ เนี่ยปลูกพร้อมกันจะเข้าห้าปีแล้วค่ะ เห็นไหม ต้นใหญ่ที่เราซื้อซื้อกิ่งใหญ่เข้ามาค่ะ เนี่ยเขาทนเห็นไหมแตกยอดมาใหม่ เข้าห้าปีแล้วนะคะ ใบใหญ่แตกยอดออกมาใหม่ได้แดดได้น้ำฝน เนี่ยค่ะกำลังงามเลยดกมากด้วยทีนี้ เห็นไหมคะ สูงมาก สูง เวลายกเข้ายกออกเข้าบ้านเนี่ยค่ะลำบาก มันจะติดประตูค่ะ ต้องค่อยๆยก นี่ จะห้าปีแล้วมะกรูดกับตะไคร้นี่ค่ะ อันนี้ก็คะน้าปลูกไว้ตัดไปกินแล้วรอบนึง แล้วก็ กำลังแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ อันนั้นก็มะกรูดต้นเล็กมีอยู่สาม สามต้นค่ะในกระถางนั้นก็กำลังแตก ใบอ่อนๆใหม่ เยอะอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ใบอ่อนๆยอดอ่อนๆ ต่อมาก็ชะอมค่ะ ชะอม ดีใจมากที่ได้มาปลูกแล้วก็เขากำลังแตกยอดสวยเลยค่ะ มีสองกระถางนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะมาเด็ดเข้าไป ทอดไข่ค่ะ เพราะว่าบอกถ้ายิ่งเด็ดเขาก็ยิ่งจะแตกใช่ไหมคะ เราจะได้ให้เขาแตกมาใหม่อีกค่ะ เดี๋ยวเราให้เขายาวกว่านี้ก่อน ตอนนี้ก็ยังอ่อนอยู่ นี่ก็อีกกระถางหนึ่งค่ะ นี่ ก็ได้อยู่หรอก จานหนึ่งนะคะเนี่ย <laughs> อันนี้ต้นหนึ่งค่ะ อันนี้กระถินค่ะ กระถินอันนี้มีหนึ่งต้น เมื่อก่อนเรามีต้นใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่า หน้าหนาวเราไม่ได้เอาเข้าเข้าบ้านนะคะ ตัวแรกเขาก็ยังอาการดีอยู่นะ อยู่ไปอยู่มา เขาตายค่ะ เราก็ เลยต้องปลูกใหม่ คราวนี้ก็จะ ดูแลเขาดีๆ ต้องเอาเข้าบ้านค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น กุหลาบนะคะ กุหลาบ เนี่ยค่ะ เนี่ยรุ่นนี้หอมมาก อันนี้ก็หอมนะคะ แต่เป็นไม่ใช่พันธุ์ดอกใหญ่ แต่ดอกเขาจะดกค่ะ พอดีสองวันนี้ สองคืนนี้ฝนตกหนักค่ะ ก็เจอน้ำฝนใช่ไหมคะ ดอกเขาแตก ร่วงหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย ดอกใหญ่หอม เนี่ยค่ะ โดนน้ำฝนเห็นไหมคะ ดอกแตก เนี่ย สวยมากค่ะ แล้วก็หอมด้วย ดอกดกด้วยนะคะ เนี่ย ตัดไปใส่แจกันให้แม่หลายรอบแล้วค่ะ นี่เห็นไหม มีอันนี้เป็นสี ผสมค่ะ ก็มี มีค่ะส่วนมากจะเป็นกุหลาบหอมนะคะ ซื้อมาชอบหอมกลิ่นกุหลาบค่ะ นี่อีกเหมือนกัน ทางนี้มุมนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการปลูกนะคะ มีดินมีปุ๋ยมา ปุ๋ยคอกค่ะ ไว้ที่ขนออกมาย้ายออกมาจากห้อง ในบ้านนะคะ นี่ก็เป็นดอกไม้เรียมตีที่เราปลูกไว้ริมระเบียงค่ะ เนี่ยค่ะ โดนฝนเขาก็เฉาไปนะคะ มันเยอะเกินนะคะน้ำฝนที่เขาโดนเพราะฝนตกหนักค่ะ ถ้าตกนิดหน่อยเขาก็คงสดชื่น แต่นี้มันหนักไป นี่ดาวเรืองค่ะ นี่ค่ะ ปลูก ทางนี้ดอกคาร์เนชั่น เห็นไหมคะ ปลูกไว้ ตอนนี้ที่ถ่ายเป็นเวลาเย็นนะคะ ท้องฟ้าเริ่มจะ ครึ้มๆแล้วค่ะ อันนี้ คุณนายตื่นสายหรือแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ เขาโดนน้ำฝนดูสิคะ ดอกเขาเฉาหมดเลย ปกติเขาจะบานสวย ถ้าแดดจะจัดนะเขาจะยิ่งบานสวยมากค่ะ อันนี้เจอน้ำฝนดอกช้ำหมดเลยค่ะ เสียดาย เดี๋ยวแดดออกเขาก็ฟื้นมาค่ะ นี่ สีสวยมาก ก็มาอีกหนึ่งกระถางนะคะ นี่ อันนี้ก็ดอก รวมสวยมากค่ะ พันธุ์นี้จะดอกดกมากค่ะ แล้วมีหลายสีนะคะ แต่นี้เราก็เลือกเฉพาะสีที่เราชอบมาค่ะ สวยค่ะ แล้วก็ นู่นที่สวนริมสวนข้างล่างนะคะ เห็นไหมที่สวนข้างล่างนี้ อันนี้เป็นแปลงผักเล็กๆ ที่โอมาคุณตาคุณยายเขาแบ่งให้ปลูกนะคะ ก็มีคะน้า มี ผักชี ผักชอย แล้วก็ ผักขึ้นช่ายค่ะ เดี๋ยวมีเวลาจะไป อัดคลิปมาให้ดูนะคะ ก็วันนี้ตามใจเรา Channel ก็ มาแนะนำผักริมระเบียงและดอกไม้สวยๆปลูกไว้ ชื่นชมเวลาอากาศดีๆแล้วก็มานั่งเล่นค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ตามใจเรา Channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกดเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย